วันนี้ผมไม่ได้มาขายรถซิ่ง
เขามาขายอะไรอะ
มาขายคุณภาพของรถคันนี้ให้ลูกค้าครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม XDcar กันอีกครั้งแล้วนะครับ
ครับผมมาร์ค Dcar ครับ
โอเคคิดว่าจะไม่พูดซะแล้ว
ครับผม ไม่ส่งเลยดิกะแบบคนเดียวเลย
คนเดียวเลยเฉิดฉายเฉิดฉาย
อาจจะเห็นเราสองคนบ่อยหน่อย
อย่าเพิ่งมาเบื่อกัน
อย่าเพิ่งเบื่อกัน
โอเค
อะไรแป๊กๆอะไรก็
ก็ปล่อยมาผ่านไป
คลิปนี้เราเลยจะแบบไม่เล่นมุกแล้ว
ไม่เล่นเยอะไม่เล่นเยอะ
ไม่เล่นเยอะแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้เราขายแต่คุณภาพครับ
ขอจริงจังนิดนึงเลย
ครับผม
นะครับผม
กับเจ้า Vios ปี 2013 Gen 2
นะครับผมเอ้ยทำไม 13แล้วทำไมยังเป็น Gen 2 อยู่ล่ะอะไรประมาณนี้มันก็อารมณ์แบบว่าก่อนจะเปลี่ยนโฉมแค่นั้นเองแต่เป็นปีเดียวกันอันนี้มาพร้อมกับสีดำใช่แล้วนะครับผมอันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยมีไฟตัดหมอก
ก็ เป็น ก่อนเปลี่ยนโฉม ครับผม สวยเต็มทุกจุดแน่นอน นะครับ มีไฟตัดหมอกครับ
นะครับผม
ไฟหน้าที่เป็นโครเมียมกระจังหน้า
กระจังหน้าสีเงินนะครับ
ล้อ RPF1 ขอบ 17 ครับนี่เป็นไง
ต่อไปถึงด้านข้างก็จะมีพวกไฟเลี้ยวตรงแก้มครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวตรงกระจก
กระจกมองข้าง
ตรงนี้ให้เห็นเลยมันจะมีที่เตี่ย
เหลือง
เหลืองๆเหมือนน้ำเข้าตรงนี้เดี๋ยวทางเรา
แก้ให้
แก้ไขให้นะครับ
ใช่ครับผมมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน
สเกิร์ตรอบคันเดี๋ยวหลายคนถามว่าทำไมคันนี้มีสเกิร์ตอ่ะ
มันก็ขึ้นอยู่เขาเรียกว่าความสนใจนะตอนนั้นของคนที่ซื้อป้ายแดงมานะครับแบบว่าเฮ้ยฉันอยากใส่สเกิร์ต
ของ ครับผม ครับ
ก็ใส่รอบคันไปอะไรประมาณนี้นะครับผม
ใช่ครับ คันนี้ที่มันใส่สเกิร์ตก็เพราะว่าเป็นรถผู้หญิงใช้ มือเดียวป้ายแดงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่าว่าจะมีสเกิร์ตหรือว่าจะมีการชนหนักมาไหมเดี๋ยวไปชมกันครับ
มือเดียวป้ายแดงใช่ครับ ไปครับ ครับผมแล้วก็มาถึงท้ายรถกันแล้วนะครับอย่างที่รู้อันนี้จะเป็น
ครับพี่เอ็ก
Toyota Vios 1.5e
E ใช่ครับ
Gen 2 ทำไมผมถึงต้องย้ำรุ่นรถย้ำบ่อยๆทำไมถึงต้องย้ำเรื่องคุณภาพบ่อยๆ
ครับ
เพราะมันเป็นรถมือเดียวป้ายแดง
รถมือเดียวป้ายแดง
นะครับพี่ต้องดูความสวยของรถนะสีดำรถมือเดียวป้ายแดงอ่ะไม่ได้ดูแลง่ายๆนะและเป็นผู้หญิง
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นผู้หญิงใช้
คือผู้หญิงอ่ะคือบางคนก็ไม่ได้ดูแลรักษารถคือดูแลรถไม่เป็นแต่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่อันเนี้ยดูแลเป็น
ใช่ ใช่ครับแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ามีชนหรือเปล่า
นี่ ใช่ครับยังสวยอ่ะดูดิดูน็อตพี่ดูน็อตกันดิ
สวยครับ ดูน็อตไม่มีขยับ
ไม่มีขยับเลย
นี่ตะคงตะเข็บนี่เม็ดอาร์คนี่
นะครับ ครบ ใช่ครับ
อยู่ครบเดิมสนิทครับคันนี้ไม่มีชนเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อยางอะไหล่
ใช่ ยางอะไรมีอุปกรณ์ครบคือยาแนวเดิมเลยโคตรสวย
อุปกรณ์มี สวยใครซื้อนะผมมองว่าโชคดีเดี๋ยวเราไปดูภายในรถนะครับ
ไปครับ
ทำไมผมถึงเรียกว่าคุณภาพไปครับผม
ครับแล้วก็มาถึงในห้องโดยสารแล้ว
ครับผม
นี่แหละทำไมเมื่อกี้เราถึงเรียกว่าคุณภาพ
เบาะภายในนะครับปีกไม่มีล้ม
เบาะหนังไม่มีแตก
นั่งแบบกระชับมากๆสภาพคือกริปเลย
พี่ดูเบาะหลังนะ พี่ดูเบาะรถ โคตรสวย
โคตรสวยครับ
ฟองน้ำพวกอะไรแน่นตับ
ฟองน้ำ สมมุติว่าเรานั่งลงไปแล้วเรารู้สึกว่ามันนั่งไม่แน่นอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่กระชับขึ้นมา
มัน จะบานออก
มันจะบานออกแต่นี้คือผมนั่งแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมันกระชับแบบเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยมันกระชับจริงๆพวงมาลัยไม่มีลอกอาจจะมีตำหนิสักนิดหนึ่งคอนโซลนะครับไม่มีริ้วรอยจะมีก็นิดเดียวและที่สำคัญที่ผมเรียกว่ามันว่าคุณภาพ
ใช่ครับ โอ้โห
เข้าศูนย์ครบทุกระยะไม่ 90,000 เท่านั้นเองวิ่งยังไงก่อน
นี่รถผมนะไอวีออนคันเก่าอ่ะ
สามเหมือนกัน
ปี 13เหมือนกัน
ปี13เหมือนกัน
ไม่ไป160,000แล้วนะ
คันนี้ไม่ 90,000 ครับ
ผม
โคตรคุ้มผมบอกเลย
นี่ ถ้าสมมติป้ายแดงไม่มีคำว่า100,000 โลหรือ3 ปีสมัยก่อนอ่ะ
ใช่ใช่
นี่ยังไม่หมด warranty ศูนย์เลยนะ
นี่ยังไม่หมด warranty เลยนะ
ยังไม่ถึงแสนเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูภายใต้ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าเครื่องจะเป็นยังไงมีการชนมาหรือเปล่า
ครับผม ไปครับ
ไปครับ
แล้วก็มาถึงภายใต้ห้องเครื่องกันแล้ว
เฮ้ยเราต้องขายคุณภาพคลิปนี้
อ๋อ
เราต้องสุขุม
อย่าเล่นนะครับผมเรามาถึงภายใต้ห้องเครื่องกันแล้วครับ
ก็จะเป็นเครื่อง 1,500 cc
VVTi
VVTi
ใช่แล้วครับผม
ครับผม น็อตไม่มีขยับ ซุ้มเดิม สีนี่คือด้านเลย นี่เม็ดอาร์คครบเลย
หน้าไม่มีชน
หน้าไม่มีชน
หลังไม่มีชน
หลังไม่มีชน
รถคันนี้คือไม่มีชนขายสักเท่าไหร่ดี
คันนี้ขายแค่ 279,000 บาทเท่านั้นครับ
เดี๋ยวผิดเปล่า
ไม่ผิดหรอก
เอาราคานี้เลย
ราคานี้เลย
อ่ะโอเคครับราคานี้ครับ 279,000 บาท
ครับผมเครดิตดีเหมือนเดิมฟรีดาว
ฟรีดาวไปเลยครับ
ใช้เงินออกรถนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ผ่อนอยู่เดือนประมาณ 4 5 6 ประมาณนี้
ประมาณนี้ 4 5 6 ประมาณนี้
นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของแต่ละคน
ใช่ครับถ้าอยากได้รถคันนี้ก็ inbox เข้ามาหาเราหรือถ้าใจร้อนวู่วามโทรได้เลยครับที่เบอร์
ครับที่เบอร์ 0649969996 ครับหรือว่าจะเป็นพี่มาร์ค
ครับผมเบอร์ 0655585888 ยินดีให้บริการครับผมแล้วก็จะมีพี่เบสอีกเช่นเคย
คันนี้ ใช่ แล้วครับจะมี
นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้
ใช่แล้วครับ
ชอบใครรักใครโทรมาเบอร์นั้นนะครับ
โทรมาครับผมแต่รถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน
ครับผม อยู่ไม่นานแน่นอนครับ
ถ้าคลิปนี้ on air ออกไปต้องรีบนะครับ
ครับผมขอลาไปก่อน
อ๋อโอเค
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ